มันจะมีวิธีการคำนวณยังไงบ้างเนาะ concept แรกก็คือสูตรของเราก่อน สูตรของเราบอกว่า pH เท่ากับลบ log ไฮโดรเนียมไอออนเวลาเราจะหา pH นะคะ หรือเราสามารถหาได้จาก pH บวก pOH เท่ากับ 14 คือสูตรนี้เนาะ โดยที่ pOH ตัวเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับ ลบ log ไฮดรอกไซด์ไอออน เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนหา pOH มา นักเรียนต้องเอามาแทนค่าในสูตรนี้ นักเรียนถึงจะตอบ pH ได้ แต่ถ้าเรียนทราบ ความข้นของไฮโดรเนียมไอออน นักเรียนแทนสูตร pH เท่ากับลบ log ไฮโดรเนียม นักเรียนตอบ pH ได้เลยว่าสารละลายนั้นมี pH เท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามาลองดูโจทย์ข้อแรกกันดูนะคะว่าเราจะทำได้ไหมเนาะโจทย์ข้อแรกของเราบอกว่าเอาข้อนี้เลยนะคะ ครูทำไมมันเป็นข้อ 1 หมดเลยเนี่ย จงหา pH ของ กรดไนตริกนะคะ ความข้น 3 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ ดังนั้นอันดับแรกนักเรียนทราบแล้วว่ากรดไนตริกตัวเนี้ยเนาะมันเป็นกรดแก่ เวลามันละลายน้ำ มันจะแตกตัวหมด อันนี้คือข้อนี้นะคะลูก มันจะแตกตัวหมด มันก็ให้เป็นไฮโดรเนียมไอออน แล้วก็ ให้เป็นไนเตรตไอออนเนาะ ดังนั้นความข้นของมันคือ 3 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร หรือต่อลิตรเนาะ มันก็จะให้ไฮโดรเนียมเท่ากับ 3 โมลต่อลิตรเหมือนกัน นะคะนั้นง่ายมาก เราก็แทนค่าหาค่า pH ได้เลย เพราะเรารู้ไฮโดรเนียมไอออนตรงนี้ละ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า pH เท่ากับลบ log ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะคะ ลูกก็แทนค่าลงไปก็จะเป็นลบ log 3 เนาะ log 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.4771 นะคะ 4771 เพราะฉะนั้นคำตอบ pH ข้อนี้ก็ตอบลบ 0.4771 ก็จะเป็นคำตอบนะคะ เห็นไหมคะ มันไม่ได้ยาก เพราะฉะนั้นนักเรียนฝึกทำโจทย์นะคะ อันนี้มันเป็นโจทย์ เริ่มต้นเราของเราก่อนต่อไปโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ข้อที่ 2 นะคะ ไม่ใช่ข้อที่ 1 นะ ข้อที่ 2จงหาค่า pH ของสารละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์มาละ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้เป็นเบส ถูกไหมคะ เป็นเบส ซึ่งเรารู้แล้วว่ามันคือเบสแก่ เบสแก่แตกตัวหมดเช่นกัน ดังนั้นเวลาเราเขียนสมการ เราก็จะได้ว่า KOH แตกตัว น้ำทำให้มันแตกตัวเนาะ กลายเป็น K บวก บวกกับ OH ลบแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นความข้นของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ของเราตรงนี้คือ 0.01 โมลต่อลิตร ดังนั้นมันก็จะแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ 0.01 โมลต่อลิตรเช่นกัน เพราะมันเป็นเบสแก่ มันแตกตัวหมด พอนักเรียนได้ตรงนี้แล้ว นักเรียนก็จะได้ เพราะนักเรียนก็จะได้ความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนออกมานะคะ ว่ามีค่าเท่ากับ 0.01 โมล ต่อลิตร ทีนี้เรายังตอบ pH ยังไม่ได้ เรามีวิธีการหาอยู่ 2 วิธีใช่ไหมคะ จากข้างบนที่ครูเขียนสูตรให้นักเรียนว่าวิธีแรกเราหาได้จาก pH เท่ากับลบล็อกไฮโดรเนียมไอออน วิธีที่ 2 เราหาได้จาก pOH ได้ pOH แล้วมาแทนค่าเราก็จะได้คำตอบ pH ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นครูทำวิธีแรกก่อนเนาะ เราได้ OH แล้วเรานึกถึงความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ของการ แตกตัวของน้ำคือค่า Kw เนาะ Kw มีค่าเท่ากับความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเนาะคูณด้วย ครูลืมไปเราต้องเขียนไฮโดรเนียมก่อนเนาะ ไฮโดรเนียมไอออนคูณด้วยไฮดรอกไซด์ไอออนแบบนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนหาค่าไฮโดรเนียมไอออนได้เลยนะคะ จากความสัมพันธ์อันนี้ Kw ส่วนด้วยความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน นะคะ Kw เป็นค่าคงที่ของเรา1คูณ10กำลังลบ14เนาะหารด้วยค่าไฮดรอกไซด์ไอออนคือ 0.01 ของเราก็คือ1คูณ10กำลังลบ2นักเรียนก็จะได้แล้ว1คูณ10กำลังลบ12เนาะจากนั้นนักเรียนก็เอาไปหาค่า pH pH ของเราpH เท่ากับ ลบล็อก ไฮโดรเนียมไอออนเห็นไหมคะมันง่ายมากเพราะฉะนั้นก็ลบล็อก1คูณ10กำลังลบ12นักเรียนก็จะได้12ลบล็อก1ใช่ไหมคะล็อก1มีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นักเรียนก็จะได้ pH เท่ากับ12อันนี้คือวิธีที่1นะคะ มาดูวิธีที่2ของเรานะคะขออนุญาตเขียนข้างๆนี้นะคะ เราได้ OH แล้วเราหา POH ก่อนนะคะเราก็หาเป็น POH เท่ากับลบล็อก ไฮดรอกไซด์ไอออนก่อนนะคะเพราะฉะนั้นไฮดรอกไซด์ไอออนจากข้อนี้เราได้เท่านี้ 0.01 โมลต่อลิตรเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นลบล็อก1คูณ10กำลังลบ2ถูกไหมคะดังนั้นนักเรียนก็ย้ายมาก็จะเป็น ลบ ขอโทษค่ะ ก็จะได้มาเป็น2ใช่ไหมคะ2ลบล็อก1นักเรียนก็จะได้ POH ออกมาเท่ากับ2พอนักเรียนได้ POH เท่ากับ2แล้วยังไม่ใช่คำตอบของข้อนี้นักเรียนก็ต้องเอาไปหา pH จากความสัมพันธ์ที่ครูว่าไว้เมื่อกี้ความสัมพันธ์ตรงนี้ถูกไหมคะถ้าเราได้ POH แล้วนักเรียนก็ย้อนมานักเรียนก็จะได้ POH เนาะpH บวก POH เท่ากับ14เพราะฉะนั้น pH ก็จะเท่ากับ 14 ลบด้วย pOH เนาะ14 ก็ pOH ที่เราหาได้ข้อเมื่อกี้ก็คือ 2 เพราะฉะนั้น pH ก็ตอบเท่ากับ
Whatever you do,
2 นะคะ
I will be right here waiting for you.
pH ก็ตอบเท่ากับ 2 ดัง นั้น เราจะมีข้อนี้เราจะมีวิธี การทำอยู่
Whatever it
2 วิธี นักเรียนเลือกเอาว่านักเรียนถนัดแบบไหนนักเรียน ก็ ใช้วิธีคิดแบบนั้นนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นไฮดรอกไซด์ได้ไฮดรอกไซด์แล้ว เนาะไปหาไฮโดรเนียมจากค่า Kw พอได้ไฮโดรเนียมแล้วไปหา pH เท่ากับลบล็อกไฮโดรเนียม หรือนักเรียนจะหาได้ไฮดรอกไซด์แล้วนักเรียนจะหา pOH ออกมา นักเรียนได้ pOH นักเรียนก็ไปหา pH โดยใช้ความสัมพันธ์ pH บวก pOH เท่ากับ 14 แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ วิธีคิดข้อที่ 2 นะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีคิดข้อที่ 3 บ้าง ขออนุญาตลบก่อนนะคะ มาดูข้อที่ 3 ของเรา ว่าเขาบอกว่าจงหาค่า pH ของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มมีค่าเท่ากับ1คูณ10กำลังลบ7นะคะ เรามาดูกันว่าวิข้อนี้เราจะมีวิธีคิดยังไงนะคะ ตอนนี้นักเรียนคงจะจำได้แล้วว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์มันเป็นเบสแก่นะคะ ดังนั้นพอมันเป็นเบสแก่มันแตกตัวหมด ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ แตกตัวหมดก็จะเป็น Na บวก บวกกับ OH ลบ แต่เผอิญว่าค่าความเข้มข้นที่เขาให้มาคือ1คูณ10กำลังลบ7ซึ่งมันมีค่าน้อยมาก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะแตกตัวให้ตัวนี้1คูณ10กำลังลบ7เพราะฉะนั้นข้อนี้ให้นักเรียนระวังว่า1คูณ10กำลังลบ7ข้อนี้อันเนี้ยเรายังไม่สามารถที่จะเอาไปคิดหาค่า pH ได้ เราจะต้อง คิด OH ที่มาจากน้ำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้อง ข้อนี้นะคะจะต้องนำ ไฮดรอกไซด์ไอออน ที่มาจากน้ำ คิดด้วย นะคะคิดด้วย นั้นเราก็จะได้ว่าหาความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเนาะ ก็จะเท่ากับ ไฮดรอกไซด์ไอออน ที่มันมาจากโซเดียมไฮดรอกไซด์ รวมกับ ไฮดรอกไซด์ไอออน ที่มันมาจากน้ำ นะคะ เพราะฉะนั้นไฮดรอกไซด์ไอออนที่มาจากโซเดียมไฮดรอกไซด์ถึงมันจะเป็นเบสแก่แต่มันแตกตัวน้อย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาน้ำมาคิดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะได้เป็น1คูณ10กำลังลบ7เนาะ บวกกับครูขอใส่วงเล็บนะคะไฮดรอกไซด์ที่มาจากน้ำ มันมีค่า เท่ากับ1คูณ10กำลังลบ7ถูกไหมคะ เราก็จะได้เป็น2คูณ10กำลังลบ7เราก็จะได้ความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนออกมาแบบนี้ พอนักเรียนได้ไฮดรอกไซด์ไอออนแล้ว นักเรียนก็ หา ไฮโดรเนียมไอออนจาก Kw นะคะ Kw คูณด้วยไฮดรอกไซด์ไอออนแบบนี้ นักเรียนก็จะได้เป็น1คูณ10กำลังลบ14ส่วนด้วย2คูณ10กำลังลบ7นักเรียนหารและออกมามันก็จะได้ค่าอยู่ที่ประมาณ5คูณ10กำลังลบ8นะคะ จากนั้นนักเรียนก็เอาไปแทนค่าใช่ไหมคะ แทนค่าหาค่า pH ก็จะได้เท่ากับลบล็อก ไฮโดรเนียมไอออนนะคะ นักเรียนก็จะได้ลบล็อก5คูณ10กำลังลบ8เราก็จะย้ายมันมา เราก็จะได้ว่า8ลบ ล็อก5ล็อก5มีค่าอยู่ที่ 0.698 นะคะ เพราะฉะนั้นลบออกมาแล้วเราก็จะได้ค่า pH อยู่ที่ประมาณ 7.301 ประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็จะตอบข้อนี้ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกลักษณะอีกหนึ่งโจทย์นะคะ ที่นักเรียนควรที่จะได้ฝึกทำและก็ลองทบทวนอยู่บ่อยๆนะคะ ทีนี้ลองมาดูโจทย์ข้อนี้ดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้ครูจะไม่อธิบายให้นักเรียนฟังว่ามันจะทำโดยวิธีไหนนะคะ แต่ครูให้คำตอบไว้ว่านักเรียนลองคิดดูนะคะ ให้คำตอบไว้ว่าโจทย์เขาให้หา จงหา pH เนาะ จงหา pH ของสารละลายนะคะ จงหา pH ของสารละลาย นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็คำตอบข้อนี้นะคะ มันจะตอบค่า pH อยู่ที่ประมาณ ถ้านักเรียนคิดถูกนะคะ ประมาณ 3.84 โอเคนะคะ นั้นครูหวังว่าคลิปนี้จะสร้างความเข้าใจในการคำนวณเรื่องของ pH ของสารละลายให้นักเรียนได้บ้างนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็หมั่นไปทบทวน นักเรียนก็จะสามารถที่จะทำโจทย์ค่า P คำนวณค่า pH ของสารละลายได้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาฝึกโจทย์อีกประเภทหนึ่งดูนะคะ สำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ